สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้ซอส Solid ในโปรแกรม Resolume Arena นะครับ จะอยู่ที่ Solid ตรงนี้นะครับ อยู่ในหน้าซอส ซอสนี้นะครับ เราสามารถเอาไว้ใช้เป็น base รองพื้นหลัง หรือเปิดสี test อะไรดูก็ได้นะครับ เมื่อเรานำซอสมาใส่ในช่องแถวข้างบน layer แล้วนะครับ ให้เราเลือกเรียกคลิปขึ้นมานะครับ ตรง bar Color นี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีของซอสตัวนั้นได้นะครับ แบบนี้ครับ หรือเราสามารถเซตค่าให้ละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงโดยการกดที่ เอช เอส บี ตรงนี้ได้นะครับ ตรง Hue ตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถเลือกสีได้นะครับ จะเป็นการ Hue สีหรือเปลี่ยนไปนะครับ ส่วน Saturation ตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้สีมีความขาว หรือกลับเป็นสีเข้มของสีเขานะครับ แบบนี้ครับ Brightness ก็จะเป็นสีขาวดำนะครับ Alpha ตรงนี้จะมีความใสขึ้นมานะครับ แบบนี้ครับ ขอบคุณครับ